เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่สันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากรานไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวกันนะคะในเรื่องของดวงดาวก่อนนะคะ ดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยส้มต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมีดาวมากระจุกนะคะ อยู่ในเรือนการเงินค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วย เป็นเกษตราธิบดีด้วย เพราะฉะนั้นส้มบอกเลยว่า ถ้าคุณรู้จักใช้เสน่ห์ในทางที่ดีนะคะ ใช้คำพูดที่ดี ใช้เสน่ห์ในทางที่ดียิ้มแย้มแจ่มใส ในเรื่องของการ ทำงานทำอาชีพเนาะ เอาเรื่องแบบนี้เสน่ห์แบบนี้ไปใช้นะ กับการทำงานนะ บอกเลยว่าเงินดีแน่นอน นะคะ ลูกค้าเข้าเงินดีนะคะ การทำงานกับ บุคคลในทีมนะคะ ก็มีความราบรื่นแล้วก็ไร้อุปสรรค แล้วก็ได้รับความร่วมมือดีด้วยนะคะ สิ่งสำคัญคืออย่าใจร้อนนะ เพราะว่ามีดาวที่ขัดกัน นะคะ ในเรือนการเงินก็คืออาทิตย์กับอังคารนะคะ เขาไม่ถูกกันอยู่ เพราะฉะนั้นความใจร้อนไม่ควรเลยนะคะ แล้วก็การตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ก็ไม่ควรทำด้วยความรีบร้อนด้วยนะคะ มีดาวเจ้าเรือนชะตาคุณคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนพฤศจิกา ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังหน่อย ดาวพุธเป็นดาวของการสื่อสาร เป็นดาวของการเดินทาง เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องระวังเรื่องของการเดินทางให้มากๆ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะ ขับรถขับราอย่างเงี้ย การเดินทางอะนะคะ อย่าประมาท อืม นะคะ ใจเย็นๆในการขับรถขับรานะ อย่ารีบร้อน อันนี้เตือนไว้เลย พ้นวันที่ สิบเจ็ด ไปถึงดีขึ้นนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนค่ะ นะคะ ใบแรกขึ้นไพ่ The Hermit หัวกลับค่ะ รู้สึกเหงานะ ชาวกันเป็นอะไร คุณ คุณรู้สึกว่าความสำเร็จหรือชัยชนะที่คุณต้องการ ทำไมมันมาช้าจัง แต่คุณเห็นนะ ว่ามันจะมาแน่ๆ นะคะ ในเรื่องของความสำเร็จหรือชัยชนะในเรื่องการทำงานนะ ขึ้นไพ่หกไม้เท้าหัวกลับ คุณรู้สึกว่าทำไมช้า เรื่องที่คุณต้องการทำไมมันมาช้า ครึ่งเดือนแรกอะ ไวบ์อารมณ์หรือว่าความรู้สึก energy แบบนี้มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย อารมณ์มันจะเป็นอย่างนี้ ใจร้อน เราใจร้อน เราอยากให้หลายๆอย่างที่เราอยากให้เป็น อยากให้มี อยากให้มันเกิด อยากให้มันเกิดไวๆกว่านี้ ทำไมมันช้าจัง นะคะ รู้สึกว่ามันแบบไม่ ไม่มีใครช่วยเหลือเรา เราต้องช่วยเหลือตัวเอง ทำไมมันรู้สึกเหงาแบบนี้ นอนไม่ค่อยหลับ อาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้ นะคะ อืม อารมณ์ประมาณนี้เลยอะ ส้มมองว่าคุณค่อนข้างคาดหวังนะคะ กับความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือการอยากจะมีอะไรสักอย่างในชีวิตนะคะ แล้วมันยังไม่มี มันยังไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนะคะ ความสำเร็จในงาน ความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ประมาณนี้เลยนะ ส้มมองแบบนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังคือเวลาที่มันยังไม่ได้อะไรที่คุณต้องการอ่ะ คุณก็ต้องพยายามวางตัวที่ดีๆในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจให้คงเส้นคงวานะคะ อย่าเอาความรู้สึกที่มันยังไม่ได้อย่างที่คาดหวัง อย่าเอาออกมานะ เพราะว่ามันจะแลดูไม่ดีอ่ะ ส้มต้องพูดตรงๆ ว่ามันจะแลดูไม่ดีกับการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพราะเราไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามปรับจิตปรับใจในเวลาทำงานให้คงเส้นคงวานิดนึงเนาะนะคะ ในช่วง เอิ่ม กลางเดือนพฤศจิกายนขึ้นไพ่สามดาบ ในบางคนอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อย มันเหนื่อยอะ ถ้าสามดาบในเรื่องของงานเนี่ย เรารู้สึกว่าเราทำอะไรมานาน แล้วเราเหนื่อยมากๆ เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องใหม่ๆนะคะ ที่มันคุ้มทุน เราอยากจะทำอะไรเสริม ทำอะไรใหม่อะ เพราะว่าส้มเห็นเพจอวอนส์หัวกลับ แต่ยังไม่ได้ทำนะ แค่คิดว่าจะทำนะคะ แค่คิดเอาไว้นะคะ เพราะว่ามีเรื่องที่คิดว่าจะทำเสริม ทำเพิ่ม หรือทำใหม่อ่ะ มีเยอะมาก ขึ้นไพ่เก้าถ้วย มีเยอะมากๆในหัวนะคะ กำลังศึกษาหาความรู้อยู่นะคะ ซึ่งส้มคิดว่าอาจจะมีการเริ่มต้นจริงๆ อาจจะเป็นในช่วงธันวาหรือว่ามกราปีหน้าไปเลยนะคะ เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันมีบางเรื่องบางอย่างที่มันไม่คุ้มทุนอ่ะเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้นะคะไม่ได้กำไรกำไรยังไม่ได้เรื่องของตำแหน่งก็ได้อย่างที่เราต้องการ หรือสัญญาไปแล้วกับหัวหน้ากับคนในระดับหัวหน้าว่าเขาจะให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเราแต่เขาก็ไม่ให้แบบนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าเออมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมะเราไปเปลี่ยนใครไม่ได้อะตัวเราเองต้องเปลี่ยนที่เราไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแต่คุณยังจะไม่หุนหันพลันแล่นนะ ชาวกันจะไม่รีบร้อนนะคะจะค่อยๆคิดพิจารณาว่าเออเราคิดจะเริ่มใหม่หรือคิดจะทำอะไรเสริมเพิ่มแต่ว่า ขอพิจารณาดูก่อน ประมาณนี้เลยนะคะซึ่งส้มมองว่าสิ่งที่คุณจะทำใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะในช่วงปลายเดือนจะค่อนข้างเห็นภาพในใจค่อนข้างชัดนะคะชาวกัน เก้าถ้วย เกี่ยวกับน้ำและอาหารเกี่ยวกับศิลปินศิลปะหรือเกี่ยวกับการสร้างตัวตนในเรื่องของ การสอนน่ะการเป็นครูอาจารย์การสอนการสร้างตัวตนน่ะบางคนอาจจะคิดที่จะเป็นโคชชิ่งครูอาจารย์ในการสอนแบบ ในในระดับในระดับที่เป็นอีกระดับหนึ่งการสร้างตัวตนอีกระดับหนึ่งในชีวิตอะได้เลยนะคะซึ่งจริงๆมันมีวี่แววว่าจะสำเร็จดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะอะไรที่คุณคิดจะทำใหม่หรือเป็นการเปลี่ยนองค์กรใหม่มันมีตำแหน่งที่ดีๆนะคะรอคุณอยู่เหมือนกันต้องบอกแบบนี้เลยเนาะในช่วง ปลายเดือนสุดๆอะนะคะ ส้มมองแบบนี้ว่าเมื่อคุณบางคนอาจจะโดนในเรื่องของการหักหลังนะคะในเรื่องของการทำงานมานะคะ สัญญาแล้วไม่เป็นสัญญาไม่เป็นไปตามเอกสารสัญญาหรือว่าการสัญญาด้วยใจคำพูดอะไรแบบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่พูดอะไรเยอะ แล้วก็จะพูดในสิ่งที่ดีๆเท่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นน่ะกลับกลายเป็นว่าคุณอาจจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดได้รับงานใหญ่แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดเพราะว่า คุณเก็บคำพูดอะไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไม่พูดเยอะนะแต่จะพูดในสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นโชคลาภจะมานะคะตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะเอ่อได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเชิงธุรกิจได้รับการยอมรับ นะคะมีการปรับ มีการปรับอะทำให้พูดให้เจรจาดีขึ้นและได้รับการยอมรับได้มีงานใหญ่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมีงานเสริมงานใหญ่โอกาสใหญ่เข้ามาเลย โดยเฉพาะในช่วงห้าวันท้ายปลายเดือนพฤศจิกายน มีแน่นอนถึงได้บอกว่า เป็นในแนวลักษณะของการที่คุณเหมือนมีแบบสาริกาลิ้นทองอ่ะเออเหมือนกับว่าคุณพูดดีเจรจาดีอ่ะ มันกวักเงินเข้ามาจริงๆอะไรที่รู้สึกว่ามันพูดแล้วมันไม่โอเคอ่ะพักไว้ก่อน นะคะจะดีที่สุดนะในเรื่องของเงินนะคะเงินเนี่ย ชัดมากๆเลยนะคุณ ระวังการโดนหลอกโดนโกงนะคะในเรื่องของเงินโดยเฉพาะนะ ในช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนนะคะจากชาววันพุธ ชาววันพุธชาวกันด้วยกันเนี่ย นะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลให้ระวังไว้ แต่ส้มจะบอกแบบนี้เลยนะคะ คุณจะได้เห็น ชาวกันจะได้เห็นถ้าเกิดว่าใครทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ ตั้งใจหลอกลวงคุณนะคะ หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ โดยเฉพาะในเรื่อง การดีลงานแล้วไม่ทำตามที่ดีล การดีลในเรื่องเงินแล้วไม่ทำตามที่ดีล ตั้งใจโกหกหลอกลวงหรือไม่จริงใจ ไม่บริสุทธิ์ใจกับคุณ คุณจะเห็น ชัดเจนว่าเขาจะ ชีวิตเขาจะมีอะไรบางอย่าง ชีวิตเขาจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของการไม่ประสบความสำเร็จ นะคะ เออ หรือมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเห็นอย่างชัดๆด้วยตาเนื้อ ชาวกันจะได้เห็นว่าคนคนนี้ไม่ซื่อกับคุณ จะได้เห็นเป็นสถานการณ์ที่เขาโดนเวรกรรมเล่นเล่นงานอ่ะ อันนี้คุณก็ถ้าคุณเห็นแล้วคุณอย่าไปยุ่งกับเขานะ ชาวกันอย่าเอาตัวเข้าไปยุ่งกับเขาอีกนะ นะคะ ส้มบอกแบบนี้เลย เพราะถ้าเอาตัวเข้าไปยุ่งตัวคุณเองจะโดนดูดพลังแล้วเจ็บเองนะ ส้มบอกแบบนี้เลยนะคะ อืม มีเกณฑ์นะคะ เสียเงินกับเรื่องของการเอ่อ ดูแลซ่อมแซมยานพาหนะด้วยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก นะคะ อาจจะมีอาการป่วยของตัวเองหรือของคนรอบข้างบ้างนะคะ นะ แต่ว่าเงินเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามามากๆเลย ในช่วงห้าวันท้าย ห้าวันท้าย ปลายเดือนพฤศจิกายน มีโชคลาภแน่นอน ไพ่เก้าถ้วยคือเรื่องของโชคลาภนะคะ รับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาคุณมีเงินน่ะ ชาวกันคุณชอบใจดีใจกว้างไหม เพลาๆนะคะ ทำดีกับคนที่ดีกับเราก็พอ อืม ประมาณนี้เลย อดเปไม่ได้เลยนะชาวกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพระวังสายตาเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณฝืนสายตาคุณไม่ค่อยดี แล้วคุณฝืนขับรถขับราในช่วงเวลาเย็นๆหรือในยามค่ำคืน มันอาจจะ มีในเรื่องของเอ่ออุบัติเหตุได้นะ ส้มเตือนไว้เลยนะ อ่า นะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แล้วก็อ่ะดูแลในเรื่องของสายตา ส้มรู้สึกว่าคุณมีในเรื่องของไขมันด้วยค่ะ ท้องผูกไขมันทานน้ำน้อย ไม่ใช่ทานน้ำหวานนะคะ <laughs> ทานน้ำเปล่าเนาะ เออ ทานน้ำเปล่าให้มากขึ้นนะคะ เดเวอร์หัวกลับมีในเรื่องของแบบใครที่กำลังตั้งครรภ์ดูแลครรภ์ให้ดี อย่าไปทำอะไรที่โลดโผนโจนทะยานให้มันมากนักเนาะ ในส่วนของ เอ่อ คนปกติเราๆท่านๆเนี่ยก็เป็นในเรื่องของบ้านหมุนน่ะ เออ เมารถเมาเรือหรือบ้านหมุนนะคะ ดูแลในเรื่องของไขมันให้ดี เพราะว่า ไขมันมีส่วนนะคะ อ่า ที่ ที่ทำให้เกิดอาการมึนๆได้เนาะนะคะ ในส่วนของโชคลาภนะคะ โชคลาภมาจากชาวเมษค่ะคุณ คุณพ่อนะคะ คนรักคู่ครองก็ได้ คนที่หน้าแก่กว่าคุณก็ได้นะ เป็นผู้ชายนะ Queen of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ผู้หญิงที่แต่งตัวเก่งแล้วก็ขยันทำงานมาก เป็นคนเก่งมากๆ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะ เลขนำโชคนะคะได้ เก้าแปดศูนย์ นะคะ เก้าแปดศูนย์ นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ แนะนำอะไรนะคะ หรือว่าเห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับพลังงานดีๆ ไกด์ไลน์ หรือว่าแนวทางดีๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้กับชาวกันย์นะ ใบแรกคือ believe in yourself นะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไรให้เดือดร้อนใครนะคะ หรือว่าทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องสุจริต เป็นการสานความฝันหรือเป้าหมายของตัวเอง โดยที่มันเป็นเรื่องของความสุจริตอะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยอะจงทำต่อไปนะคะ อย่าให้ใครมาหยุดเป้าหมายหรือว่าความฝันของคุณ โปรดจงศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ แล้วคุณจะทำมันได้จริงค่ะ Beautiful Souls ค่ะ สำหรับไพ่ใบนี้คือจิตวิญญาณที่สวยงาม ซึ่งจริงๆคุณต้องสร้างพลังงานแบบนี้ให้กับตัวคุณเองก่อน ก่อนที่จะมอบให้ใครนะ ไม่ใช่ว่าอย่างที่บอกเลย เป็นสายเปย์มอบพลังงานดีๆให้คนอื่นหมดเลย แต่ลืมค่ะ ลืมที่จะสร้างไวบ์หรือว่าพลังงานดีๆแบบนี้ให้กับตัวเอง ซึ่งจริงๆชาวกันย์อาจจะเริ่มรู้ตัวในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกาค่ะ ที่จะเริ่มพูดจาดีๆนะคะ กับตัวเอง นุ่มนวลกับตัวเองบ้าง พูดจาดีๆกับตัวเองและผู้อื่นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดทำก่อนได้จะดีนะ พลังงานของความเมตตาต่อตัวเองก่อนนะคะ สร้างพลังงานที่สวยงามไม่ toxic อะถ้าเกิดสามารถทำได้เลยหลังจากรับชมคลิปนี้จะดีมากค่ะ Team Spirit นะคะ การทำงานเป็นทีมอย่างที่บอกไปเลยว่าการทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องเอ่อแบ่งซีนกันบ้างหรือว่าบางคำในบางคำนะ ในบางคำเราอาจจะพูดได้ บางคำอาจจะพูดไม่ได้ การทำงานกับคนมากกว่าหนึ่งคนน่ะ ก็ถือว่าเป็นทีมแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับแบ่งซีนแล้วก็ถนอมน้ำใจกัน ถ้าเกิดว่าไปด้วยกันจะไปได้ไกลกว่า เออ ต้องพูดประมาณนี้เลยนะ นะคะ ทำงานเป็นทีมไปด้วยกันไปได้ไกลก็รอกันบ้างอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ความสำเร็จอะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะสามารถต่อยอดความสำเร็จให้ไปได้ไกลกว่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกันย์นะคะ ขอให้ชาวกันย์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่าวันนะอ่าเงินเข้าเป๋าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็